โอ้โห อีพ่ออีแม่ข่อย อุ้ย เน่าถิ่มก็มี โอ้โห
โอ้โห ทุกคน
โอ้ เห็ดนางแลเนาะ
ป๊าด
โอ้ย
อุ้ย เต็มเลยทุกคน
อุ้ย
โอ้ย จักสิเก็บอันไหนก่อนบัดนี้
ไปเก็บเห็ดนางงัวก่อนเฮา
นี่เริ่มแล้วนี่
ใช่จ้ะ โอ้
มันเริ่มแล้วนี่
เริ่มแล้ว เก็บหน้า
ตับเต่า
ตับเต่าจ้ะ
มันโดนฝน นี่ ใช้ได้อยู่
นี่ดอกนึงจ้ะ สวยๆ พี่ ทางพี่อีก
ไป ทางพี่
ได้อยู่ อันนี้
วันนี้ก็พากันมา
เดี๋ยวๆ นี่ ดอกนี้ใต้ใบไม้
สำรวจดูเห็ดตับเต่าเนาะ
โอ้ จ้า นี่ อุ้ย ออกเป็นเพิงเลย นี่กำลังสวย นี่ดอกน้อยเพิ่นก็มี นี่ดอกงามๆ เห็นบ่
นี่อีกจ้ะ เฮ้ย นี่ บานเนาะ
แม่น
ได้บ่ล่ะสวี
ได้อยู่ แกงได้อยู่ นี่ๆ แกงแซ่บๆ
เห็นบ่
นี่ เห็นอยู่จ้ะ โอ้ อันนี้งามๆ เลยจ้ะ นี่จ้ะ
ดอกยังแข็งอยู่
ดอกแข็งๆ งามๆ อยู่จ้ะ นี่
ดอกนี่แม่
ขาตันตัน
ปีเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะ <laughs> พี่จะเห็นกันตรงนี้ออกนะ
โอ้ย ขา โอ้ สาวเอ มันติดไอ้นู่น
ติดฮากไม้
เอ้า นี่สาวเอ ดอกน้อยๆ ก็มี
จ้ะ
อ้าว เห็ดไข่จ้ะ
เก็บจังซี่
ได้เก็บเห็ดละโงกแล้วจ้า แต่ก็ลึกมากเลย
มาอย่างไกลเนาะ
แม่น เป็นสิบๆ โลจ้ะ ไปกลับกะสิได้อยู่ดอก 30 โล นี่จ้ะ เห็ดผึ้งหวาย โอ้ ลงมาลึกนี่ พ้อหลายอย่างหลายแนวเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดทั้งเห็ดละโงก ทั้งเห็ดตับเต่า ทั้งอันเห็ดผึ้งหวาย ทั้งเห็ดตะไคร้ โอ้
<laughs> โอ้ แดงจีจ้ะทุกคน อันนี้ออกในป่าลึกเลยแหละ
ของแซ่บเลยนี่
ของแซ่บจ้ะ แกงหวาน
หวาน ก็ไม่หมดทายมาไอ้นู่น เอาไปกิน เอาไปแกง
เป็นไง แข็งไหม
โอ้ แข็งปักเลยเนี่ย โดนฝนครับ โดนฝน ถ้าไม่โดนฝนเนี่ย โอ้ย นี่
งามอยู่
โอ้ย ได้แกงหนึ่งพอดี
ได้แกงแล้วมื้อนี้
สามสี่ดอก อันนี้ดอกกำลังใหม่
ๆ ดอกงามๆ มื้อนี้
งามเลย อยู่บ้านไม่ได้แล้ว
ดอกนี้แม่
โอ้ย
สวยๆ จ้า ไข่
นี่ นี่ ดอกกำลังงามเลยนี่
อันนี้ก็มานอนอยู่ที่ดอก ไม่ทันมาได้กินหรอก อันนี้ก็ขึ้น อันนั้นก็ขึ้น
อุ้ย กอหนึ่งจ้า สามดอกงามๆ สี่ดอกจ้า
ติดกันเลยเนาะ
แม่นจ้า
ตำเจียวแม่ โพดนี่ก็จักดอกใส่ห้าดอกแล้วนี่ อันนี้เฒ่าแล้ว ข้างล่างอีก
หล่นมือแล้ว
ไหนบ่ อันนี้เฒ่าแล้ว นี่จ้ะ
งามจ้ะ งามจ้ะ
ดอกยังแข็งอยู่เนาะ จ้ะ ถอย ถอย โอ้ หลุดแล้ว ดอกน้อยๆ ก็มีเนาะ ข้างหลัง
อีผัวอีแม่
อุ้ยไปทางไหนเจ้ อ้อมพ้นนั่นแหละเจ้า
โอ้โห ว่าแล้วทำไมกลิ่นมันแรงเนาะ
โอ้ยมันออกคักเลยเลยครับเนี่ยออก
โอ้โห อีพ่ออีแม่ข่อย อุ้ยเน่าทิ่มก็มี โอ้โห
โอ้โห ทุกคน ว่าแล้วทำไมกลิ่นแรงๆ
ๆ อีหลีพุ่นล่ะ
อุ้ย ดี
พี่ พี่ทั้งพี่อีก
อื้อหือ
หอยไก่บ่ ว่าหอมหอม
ว่ากลิ่นแรงๆ เนาะ
แม่น
เสียดายจัง
กินแฮงอะ ย่างมาเนาะ กิน
แม่น
กินตำดังว่าสั่นอยู่
เอาแต่ดอกที่ได้
โอ้โห นี่แหละแซ่บแซ่บ ตำแจ่วนี่
เสียดาย เสียดาย นี่
อุ้ย สะออน สะออน อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย บ่เคยเห็นเห็ดหลายปานนี้
ผมพอเนาะ
จ้า
ใหญ่ๆ ด้วย
อุ้ย ได้บ่
อุ้ย เนี่ย ทุกคนดูดิ มือ
เก็บไว้อันนี้มันดีกว่าตับเต่า
นี่ อุ้ย ทั้งพี่ เอาทิ่มเบิด เหลือใจเด้
เหลือใจนี่ ว่าอยู่หอมกลิ่นเตะดังว่าสั่นอยู่ เด้อนี่
นี่ ถ้าไม่เน่านะ
แม่น
เต็มกระตาจ้ะทุกคน
เต็มกระตา เอาไปบ่หมดดอกนี่
ตุ้มๆ สาวเอ
ตุ้มๆ อยู่นี่
ไปทางไหน ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น
นี่ใช่ไหม
แม่น
ขันไก่บ่เคลียร์ ขันบ่ฝนบ่ตกใส่ขันมาก่อนนี่
เอาละบัดทีนี้เซียนป่าเฮาสิล้นตาแล้ว
อันไหนบ่แกงได้ก็แกง แกงบ่ได้ก็ใส่ถุงเก็บไว้ให้เพิ่น
นี่จ้ะ ตับเต่าล้วนๆ เห็ดไข่ก็มีอยู่ข้างล่าง สาวเอ๊ะล่ะ หมานคักเนาะ
ตับเต่าจ้ะ หมานจ้ะมื้อนี้ ย่างเป็นประมาณ 30 โลจ้ะ
ปานใดนี่ นี่เบิ่งไอ้เห็ดเขาได้นี่ ข้างหน้าน่ะ
นี่เห็ดแดงซีได้ เก็บเลยนะ น้าไม่เก็บ โอเค
สวยๆ นี่
โอ้ มาอีกแล้ว จักดอกสะเอ๊ะ
ดอกหนึ่ง
ดอกเดียว
งามๆ แต่อู้ตุบ เห็ดแดงกับดอกงาม
โอ้โห
งามบักคัก
หายเหนื่อยเลย
แม่นจ้ะ คุ้ม คุ้ม
คุ้ม
คุ้มกับนายพรานพาย่างไป
เบิ่งที่หลัง จังหวะเจ้า
โอ้เห็ดนางเลเนาะ
เจียเจีย
ป๊าด
โอ้ย
อุ้ยเต็มเลยทุกคน
ไปหมดแล้วพี่เต็มหมดแล้ว
อุ้ยพุ่นน่ะ
เอา
อุ้ย
มา
เก็บก่อน
เก็บเก็บ
เอาทางไหน มาทางพี่ไหม อุ้ย
อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยป๊าด โอ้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 
นี่ก็จะเป็นโง่ก็ตาม อันนั้นไอ้ที่เห็นมันเห็ดนางงัวได้ดิ
เก็บเก็บ
เอ๊ะ
อุ้ยกำลังสวยๆ
ป๊าด
ที่โลกเก็บนั่นเห็ดนางงัว
แมน
แต่เห็ดหอมอยู่น้ำเฮา
อุ้ยเห็ดหอมอยู่น้ำเฮาไปเบิ่งเห็ดหอมก่อน
โอ้โหทุกคน
มันยังน้อยเลยนี่
อุ้ย
โอ้ต้นทำเบิ่งชุด
มันไม่ใช่เห็ดไข่เหรอ
แค่มองเดียวนี่เออเต็มตะกร้าเออ
ใช่
หอม
เห็ดหอม อู้จักสิเก็บอันไหนก่อนบัดนี้
ไปเก็บเห็ดนางงัวก่อนเฮาออกเป็นขาวเป็นเต็มเลยจ้า
เต็มป่า
อู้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 
อื้อหือทางไหน โอ้ย
เออเห็ดหอมเห็ดไข่ก็อันเดียวกัน
เห็ดหอมป่าเนาะ
เมียนจ้ะแต่ว่าแค่เขาไม่ออกที่โพนเฉย
ใช่ นี่มองเฉยคุ้มค่า คุ้มค่า
ๆเมียนกับยางไกลจ้ะ
โอ้โห
โอ้ยงามเมียนจ้ะกำลังงามเลยเนาะฝนก็มืดมาแล้วก็ที่นี่เอา
นี่แหละจำไว้เด้อเอ๋บัดนี้นี่แหละดงใหญ่มันตรงนี้น่ะตั้งหัวมันโอ้เต็มตะกร้า
จำไว้จำบ่ได้จำบ่ได้ดอกมาเลิกปานนี่ผู้ใดสิจำได้
เออคือกู้เขาคือกู้
มีกู้อ่ะ
อย่างนั้น
กำลังงามเลยตัวนี้
ดาดคือสีมาคักแต่ว่าก้อนนี้แม่เอ๋
เนาะดำคือหมึกอยู่
มันออกสองอย่างแค่นั้นตรงนี้มันออกเห็ดหอมกับเห็ดจมูกอ้วน
โอ้ให้ขึ้นปลาก่อนเด้อจังค่อยตกสวยบักคักมาตัดขาดอกฝนสิมาแล้วฟ้าวเก็บก่อน
ขาตก
อืม
เออมีความตกเต้ก็เอามองมองมอง
ตรงขาแม่น
กำลังสิออกกับนี้นี่
กำลังขึ้นอยู่มันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นมันไหนต้องขึ้นง่ายๆแล้วก็
อุ้ ย เห็ดไข่จ้า
เห็ดไข่อีกแล้ว
อุ
กำลังงามๆอยู่ตัว้
ย
เนาะ มันขึ้นน้อย
อุ้ยตัวงามแท้พุ่น
เดี๋ยวมันขึ้นมันขึ้นเลยคุณ
ทางนาทางนา
ไหน
นี่ทางนี้
ผมเนี่ยรอ ผมที่เขารอสิกินมั้ง
อุ้ยนี่ แตกวินทอง อุ้ย
นั่น
พุ่นน่ะ
โอ้ผมต้อง
แต่ว่ามันเน่าอึดนี่ มันออกทางพี่โอ้พี่
เอานะเอาใส่ถุงเอา
ออกทางล่าง
เอาเอ๊ะเก็บใส่ถุง อู้ดอกสวยอ่ะ เก็บนี่ ทำเวลาจ้ะ ทำเวลา ฟ้าคำรามแล้ว
เจ็บมาก ที่ได้ตัดขาว่าได้ยังเมื่อยพี่น้องเอ้ย
ได้เวลาออกจากป่ากันแล้ว
จ้ะ
สรุปผลงานวันนี้กันหน่อย
อันนี้ก็เฮ็ด อันเห็ดตับเต่าอยู่ข้างล่างแล้วก็เห็ดตังไข่อยู่ข้างเทิงแล้วก็เห็ดอันอุ้งนกจ้านี่ถุงนี้จ้าอู้ไปพ่อ
เมน ลายอยู่เนาะ แต่วันนี้เรามาสูงอยู่เนาะ
จ้า
เขาสูงโอเคจ้าสำหรับคลิปนี้เอกกับนกขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โอ้โอ้ตกเขาตกเขา